วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่างโนสายเยอร์ วันนี้ก็ ปิดอ่างแล้วนะครับคลองไพร ก็วันที่สามสิบ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ปลากี่ตัวกับวันปิดอ่าง เดี๋ยวไปดูครับไปครับมามา นี่ครับผลงาน ผลงานเหยื่อดีตีระนอน นี่ครับ นี่ครับผม โอ้ยี่สิบหนึ่งตัวครับ โอ้โหยอดมาก นี่ครับ เรามาดูของใหญ่ตัวนะครับ วันนี้ปิดอ่างได้สวยครับผม นี่ครับผม ปิดอ่างได้สวยครับนี่ครับโอ้โหสุดยอดครับ นี่นี่ว่ะกะโห้ครับผมนี่ เหยื่อดีตีแล้วนอนครับ อ่าครับผมเดี๋ยวเปิดอ่างเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ ขอรูปด้วย